สวัสดีวันเสาร์ครับ ออกไปหาซื้อกับข้าว ซื้อกับข้าวเตรียมไว้ครับ พวกหมูพวก ปลาพวกไก่ครับ จะหมุนจะทำ เมนูก็จะวนกันอย่างนี้แหละครับ ไปออกไปตลาดสด ตลาดตลาดสด ก็จะเขาจะเปิดช่วงบ่าย เผื่อมีหัวหมูด้วยครับ หัวหมูก็สองร้อย ที่โรงงานกินอยู่เองหมด เมนูกับข้าวก็จะวนๆกันอย่างนี้แหละครับ จากหมูไปไก่ จากไก่ไปปลา จากปลาก็เป็นกุ้งพวกนี้แหละครับ ถ้าเรา ถ้าเรากินหลากหลาย ถ้าเราเมนู หลากหลายสุขภาพของเราก็ดี ดีตามไปครับ บางทีก็วนมาไข่บ้าง <laughs> ช่วงนี้อากาศหนาวครับ เริ่มหนาว อุณหภูมิวันนี้ ลด ลดมาจากเมื่อวานนี้สองสามองศาครับ วันนี้กลางวัน วันนี้กลางวันยี่สิบสององศา อุณหภูมิลดจากเมื่อวาน สององศาครับสามองศา เมื่อเช้ามืดก็ตอนเช้าตอนกลางคืนก็ สิบเจ็ดครับสิบเจ็ดองศา พอดีจะไปซื้อลำโพง ลำโพงบลูทูธด้วยครับ เขาชาร์จไฟไม่เข้าเก็บไฟไม่อยู่แล้ว ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่าแถวนี้ ครับหัวละสองร้อย ได้ไก่หนึ่งตัวครับ สามร้อยเจ็ดสิบบาท ผักชีชีลาวกำหนึ่ง เดี๋ยวค่อยแวะไปซื้อ ปลาครับปลานิล ตลาดสดนี่จะแพงหน่อยครับ ต้องซื้อร้านสะดวกซื้อ จะถูกหน่อย ลำโพงบลูทูธครับเก้าร้อยเก้าสิบบาท แวะช็อปหาซื้อปลานิลสักตัวสองตัวครับ ปลานิลสองตัวครับ ปลานิลจะถูกกว่าอยู่ที่ตลาดสดนะ บางอย่างก็ถูกกว่าที่ตลาดสดครับ ไอตีนไก่แล้วก็ปลา ปลาแพ็คหนึ่ง ซื้อของกินจะไปเสียดายครับ ว่าแต่ ว่าแต่อย่ากินทิ้งกินขว้าง กิน จะได้มีกำลังสติปัญญาก็ตามมาครับ <laughs> จะได้มีกำลังทำงาน พอจะได้ของครบก็มืดพอดีเลยครับ ไปกลับก็ประมาณเกือบสามสิบกิโลครับ ตอนขณะนี้ก็ หกโมงครึ่งแล้ว จะทุ่มหนึ่งแล้วครับ เมื่อกี้แวะ ซื้อน้ำยาล้างจานกับ น้ำยาล้างจาน แล้วอะไรอีกลืมแล้ว แป๊บเดียวก็ลืมแล้ว งานขนม ไอติมแพ็คหนึ่งครับ ครับเมื่อกี้แวะซื้อน้ำปลาไอติมแพ็คหนึ่ง น้ำยาล้างจาน ขนมห่อหนึ่งครับ เดี๋ยวผมขอลองบลูทูธก่อนนะครับ แต่ว่าในร้านเขาเปิดในร้านก็เสียงดีแหละ ว่ามาดูข้างนอกดู มันจะเสียงดีเหมือนในร้านเขาไหม <laughs> เป็นคนชอบฟังเพลงครับ วันวันหนึ่งไม่ได้ฟังเพลงอยู่ไม่ได้ ก็คลิปนี้ก็ ผมเอสวนผักก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เดี๋ยวลองก่อนครับว่าจะเสียงดีไหม